อาหารอันตราย ผู้ป่วยโรคไตควรหลีกเลี่ยง ถ้าไม่อยากฟอกไตควรต้องรู้ อาหารที่ควรหลีกเลี่ยง ปกติร่างกายดูดซึมแร่ธาตุต่างๆ เข้าสู่กระแสเลือดได้จากอาหารที่รับประทานเข้าไป โดยไตมีหน้าที่กรองของเสียกำจัดของเสียในเลือดออก แต่เมื่อไตทำงานแย่ลง ฉะนั้นการกรองของเสียกำจัดของเสียในเลือดออกโดยไตก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ ไม่ดีเท่าที่ควรเช่นกัน ผู้ป่วยโรคไตก็คือ ไตทำหน้าที่รักษาสมดุลแร่ธาตุในเลือด มีประสิทธิภาพลดลง ทำให้มีของเสียตกค้างในกระแสเลือดได้ ฉะนั้นผู้ที่เป็นโรคไตจึงควรต้องรับประทานอาหาร เพื่อไม่เพิ่มภาระให้กับไตทำงานหนักมากจนเกินไป การเลือกรับประทานอาหารจึงสำคัญมากในการเสี่ยงเกิดโรคไต สามารถชะลอไม่ให้เนื้อไตถูกทำลายมากขึ้นได้ ทำให้อาการลดลงดีขึ้น หรือรุนแรงมากขึ้นได้ โดยเลือกอาหารที่ถูกต้องเหมาะสม เพื่อช่วยลดความเสี่ยงของโรคไตลดลงได้นั่นเอง มีดังต่อไปนี้ อาหารควรหลีกเลี่ยง 1. หลีกเลี่ยงอาหารที่มีโซเดียมสูง โดยปกติเกลือโซเดียมมีอยู่ในอาหารเกือบทุกชนิด เป็นเกลือแร่ที่มีความสำคัญมาก ช่วยรักษาสมดุลน้ำและความดันเลือด แต่เกลือโซเดียมคือศัตรูตัวร้ายของผู้ที่เป็นโรคไต ส่งผลทำให้ไตเสื่อมลง คือการทานอาหารที่ติดรสเค็ม ได้แก่อาหารแปรรูปที่มีโซเดียมสูง และขนมกรุบกรอบที่มีเกลือมาก ฉะนั้นผู้ที่เป็นโรคไตจึงไม่ควรรับประทานโซเดียมเกินวันละ 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน หรือประมาณ 1 ช้อนชา หรือเทียบเท่ากับน้ำปลา 5 ช้อนชา โดยเลี่ยงอาหารที่มีโซเดียมสูงมาก เช่น เครื่องปรุงรสต่างๆ และเลี่ยงอาหารรสเค็มจัด ได้แก่เครื่องปรุงรสที่มีรสเค็ม เช่น ซีอิ๊ว น้ำปลา เต้าเจี้ยว เต้าหู้ยี้ เกลือ เครื่องปรุงรสที่มีเกลือมาก เช่น ซุปก้อน ผงชูรส ผงปรุงรส ผงฟู และหลีกเลี่ยงอาหารที่มีโซเดียมสูง ได้แก่ เนื้อสัตว์แปรรูป ไส้กรอก แฮม เบคอน ไส้อั่ว กุนเชียง หมูยอ หมูหยอง ไส้กรอกอีสาน และควรหลีกเลี่ยงอาหารหมักดองเค็ม เช่น ไข่เค็ม ปลาเค็ม ปูเค็ม ผลไม้ดองเค็ม ผักดอง ผลไม้แช่อิ่ม อาหารสำเร็จรูป โจ๊ก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป วุ้นเส้น และขนมขบเคี้ยวต่างๆ 2. หลีกเลี่ยงอาหารที่มีโพแทสเซียมสูง โพแทสเซียมคือเกลือแร่ที่มีอยู่ในเลือดทำหน้าที่เกี่ยวกับการหดและการคลายตัวของกล้ามเนื้อ ซึ่งปกติโพแทสเซียมถูกขับออกทางไต แต่หากเป็นโรคไต ไตเสื่อมก็จะทำให้เกิดการคั่งของโพแทสเซียมสูงมากเกินไป คั่งอยู่ในเลือดก็จะทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง เหนื่อยหอบ อ่อนเพลีย ใจสั่น คลื่นไส้ เป็นตะคริว ชีพจรเต้นช้าลง และมีผลทำให้หัวใจเต้นผิดปกติ หรือหัวใจหยุดเต้นได้ อาหารที่มีโพแทสเซียมสูงมาก ได้แก่ ผักผลไม้ สีเขียวเข้ม สีเหลืองเข้ม เช่น คะน้า บรอกโคลี ผักโขม ชะอม ผักบุ้ง ผักชี หัวปลี เห็ดโคน หน่อไม้ แครอท ฟักทอง ทุเรียน กล้วยหอม มะละกอ มันเทศ มันฝรั่ง และขนุน และอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงมากอีกก็คือ เนื้อสัตว์ต่างๆ เครื่องในสัตว์ ไข่ และนม ถั่วต่างๆ ถั่วดำ และถั่วปากอ้า ซึ่งมีโพแทสเซียมสูงมากเป็นพิเศษ 3. หลีกเลี่ยงอาหารที่มีฟอสฟอรัสสูง ฟอสฟอรัสคือแร่ธาตุที่มีความสำคัญต่อความแข็งแรงของกระดูก ในคนปกติไตจะกรองสารอาหารที่เกินความจำเป็นของร่างกายทิ้งออกไปได้ แต่เนื่องจากเมื่อไตกำลังเสื่อมก็จะมีความสามารถในการกรองฟอสฟอรัสออกไปได้น้อยลง ฉะนั้นเมื่อรับประทานอาหารที่มีฟอสฟอรัสเข้าไปมาก ก็สะสมอยู่ในร่างกายมากเกินไป เอาออกไปไหนไม่ได้สักที เมื่อร่างกายขับฟอสฟอรัสออกน้อย จะทำให้เกิดการคั่งสะสมของฟอสฟอรัสในเลือดสูงมากเกิน ฟอสฟอรัสที่มากเกินจึงทำร้ายร่างกายได้ คือมีอาการผิวหนังดำคล้ำมากขึ้น คันยิบยิบตามตัว จนรู้สึกรำคาญ ส่งผลเสียต่อกระดูก เพราะร่างกายจะดึงแคลเซียมออกจากกระดูก ทำให้กระดูกพรุน จนถึงขั้นกระดูกเปราะ หรือกระดูกหักได้ง่ายเลยทีเดียว อาหารที่มีฟอสฟอรัสสูงต้องหลีกเลี่ยงได้แก่ ไข่แดง นม ผลิตภัณฑ์จากนม เช่น โยเกิร์ต เนยแข็ง ช็อกโกแลต และเว้นเครื่องในสัตว์ ปลาทั้งกระดูก น้ำอัดลมสีดำ น้ำอัดลมที่มีสีเข้ม ชา กาแฟ รวมถึงเมล็ดพืช ถั่วต่างๆ เช่น ถั่วเมล็ดแห้งทุกชนิด เต้าหู้ ถั่วเหลือง เมล็ดแตงโม เมล็ดทานตะวัน และงดอาหารที่ใช้ยีสต์ เพราะยีสต์มีฟอสเฟตสูง เช่น ขนมปัง แป้งซาลาเปา โดนัท งดอาหารที่ใช้ผงฟู เช่น เค้ก คุกกี้ โดนัท 4. หลีกเลี่ยงอาหารที่มีพิวรีนสูง ผู้ที่มีกรดยูริกในเลือดสูง ควรลดอาหารที่มีพิวรีน เนื่องจากพิวรีนทำให้เกิดกรดยูริกในร่างกายมาก รวมถึงต้องรับประทานอาหารไขมันต่ำ เพราะอาหารไขมันสูงทำให้กรดยูริกขับถ่ายทางปัสสาวะได้ไม่ดี โดยผู้ที่มีกรดยูริกในเลือดสูง ต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มีพิวรีนสูง ได้แก่ ปลาซาดีน ปีกไก่ เป็ด ตับ ไต หลีกเลี่ยงยอดผักอ่อนๆ เช่น ยอดตำลึง ยอดฟักทอง ยอดฟักแม้ว หน่อไม้ฝรั่ง และหลีกเลี่ยงปีกสัตว์ เครื่องในสัตว์ทุกชนิด 5. หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง เนื่องจากไขมันสัมพันธ์ต่อการทำงานของไตที่แย่ลง ดังนั้นจึงไม่ควรทานไขมันที่ให้พลังงานมากกว่า 30% ของในแต่ละวัน ควรได้รับพลังงานที่พอเหมาะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะการเผาผลาญมากกว่าการสร้าง หลีกเลี่ยงไขมันอิ่มตัว ไขมันทราน ไขมันสัตว์ เช่น หมูสามชั้น ไข่ทอดฟู หนังไก่ หนังเป็ด ปาท่องโก๋ เค้ก พาย คุกกี้ กะทิ โดยควรรับประทานไขมันที่มาจากพืช ใช้น้ำมัน ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ปรุงอาหาร ได้แก่น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะกอก หรือน้ำมันถั่วเหลือง เป็นต้น 6. จำกัดอาหารที่มีโปรตีนสูง เนื่องจากรับประทานโปรตีนมาก เมื่อร่างกายเผาผลาญโปรตีนก็จะเกิดของเสียผ่านไตมากเกิน ทำให้ไตทำงานหนักมากขึ้น จึงควรจำกัดอาหารที่มีโปรตีนสูง ควรได้รับแต่โปรตีนที่มีคุณภาพดี เพื่อร่างกายนำโปรตีนไปใช้ได้อย่างเต็มที่ และไม่ทานเนื้อสัตว์แปรรูป เพราะเพิ่มปริมาณกรดในไต ทำให้เกิดการผลิตแอมโมเนียที่เป็นอันตรายต่อเซลล์ของไตมากขึ้น โดยควรหลีกเลี่ยงอาหารโปรตีนสูง หรือเนื้อสัตว์ที่มากเกินไป เช่น เนื้อหมู เนื้อวัว ควรรับประทานโปรตีนที่มีคุณภาพดี อย่างน้อยครึ่งหนึ่งของโปรตีนที่ได้รับทั้งวัน ตลอดทั้งวัน เน้นโปรตีนคุณภาพดี เช่น ไข่ เนื้อปลา เนื้อไก่ เนื้อหมูไม่ติดมัน เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน งดเว้นเนื้อสัตว์แปรรูป เช่น หมูแฮม กุนเชียง ไส้กรอก หมูยอ หลีกเลี่ยงเครื่องในสัตว์ อาหารหมักดอง เช่น แหนม ปลาส้ม ปลาเค็ม ปูเค็ม 7. ควบคุมคาร์โบไฮเดรตสำหรับผู้ที่ต้องจำกัดโปรตีนต่ำมากๆ จึงต้องควบคุมคาร์โบไฮเดรตจากข้าวบางชนิดด้วย โดยข้าวที่มีโปรตีนอยู่ด้วย เช่น ข้าวเจ้ามีโปรตีน 7% หรือข้าวสาลีมีโปรตีน 14% และควรหลีกเลี่ยงอาหารประเภทน้ำตาลและของหวาน ขนมหวานมากๆ ขนมใส่กะทิ ขนมอบที่มีเนย เนยแข็ง เพราะขนมอบมักใส่ผงฟู ซึ่งมีสารฟอสเฟต ฟอสฟอรัสสูงมาก 8. อย่าดื่มน้ำเปล่าเยอะมากเกินไป โดยต้องจำกัดน้ำดื่ม เนื่องจากความสามารถในการขับปัสสาวะของผู้ที่เป็นโรคไตลดลง ไตก็ขับปัสสาวะได้ลดน้อยลง ทำให้มีอาการบวมน้ำและมีความดันโลหิตสูงขึ้น โดยผู้ที่มีอาการบวมน้ำให้ดื่มน้ำไม่ควรเกินวันละ 750 ถึง 1,000 ซีซี หรือมิลลิลิตร หรือเทียบเท่ากับ 3-4 แก้วต่อวันเท่านั้น แต่ถ้าหากผู้ที่ไม่มีอาการบวมน้ำก็สามารถให้ดื่มน้ำได้ตามปกติ 9 เมนูอาหารตัวอย่าง ผู้ที่เป็นโรคไตควรหลีกเลี่ยงได้แก่ เมนูผัดที่ใช้น้ำมันเยอะๆ เช่น ผัดผักบุ้งไฟแดง เมนูทอดน้ำมันเยอะๆ เช่น ไข่เจียวทอดฟู ปลาดุกฟู อาหารจำพวกซุป เช่น ซุปครีมข้าวโพด ซุปครีมเห็ด อาหารกึ่งสำเร็จรูป เช่น โจ๊กซอง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เน้นอาหารผู้ที่เป็นโรคไตควรหลีกเลี่ยง โดยเฉพาะควรระวัง หลีกเลี่ยงอาหารรสจัด และควรหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่น กาแฟ ชาเขียวใส่นม น้ำอัดลม โกโก้ ช็อกโกแลต ขนมไทยที่ทำจากไข่แดง ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง สังขยา ขนมหม้อแกง คัสตาร์ด เป็นต้น ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆ คนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ